โค้ชคะมีคำถามอะค่ะ สถานการณ์กราฟแบบเนี้ยเราควรเทรดแบบไหนดีคะ
กราฟแบบนี้ใช่ไหมกราฟวิ่งแรงวิ่งเยอะถูกไหมคะ วิ่งกันแบบพันห้า สองพันสามพันเทรดแบบไหนเหรอคะเราก็ดู เอช สี่ ตามปกติเลยค่ะ เราก็ดูว่าวันนี้ day หน้าอะไรได้เปรียบเนาะนะคะ แล้วเราก็ดู เอช สี่ นะเพื่อน เอช สี่ ว่าเป็นไปตาม day ไหม เอช สี่ เกิด sig อะไร อย่างเช่นตอนนี้ เอช สี่ เกิด sig ขาหยั่ง พี เอ bar เราก็รอ เอช หนึ่ง นะคะ เป็น พี เอ bar แล้วก็รอให้กราฟย้อนมาเก็บ body ใกล้กรอบแนวรับให้มากที่สุด แล้วรอ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า กลับตัว แล้วเราก็ตีขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็ดูโซนซ้ายมือนะ ว่ามีโซนแนวต้านไหม เราก็เก็บที่โซนนั้นก่อนจังหวะแรกเนาะนะคะ แล้วก็ ออกตลาด แล้วก็รอจังหวะตลาดเปลี่ยนก็หาจุดเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เก็บเป็นรอบๆไปดีกว่า เพราะช่วงนี้กราฟสวิง เราเน้น day trade เนาะ เก็บกำไรในวันก่อนนะคะ โอเคนะคะ
อืม ขอบคุณมากค่ะ